ไม่น่าเชื่อค่ะว่ากรณีที่มีการใช้อาวุธสงครามก่อความรุนแรงที่สี่แยกหลักสี่เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นจะได้รับความชื่นชมจากนักแสดงซึ่งเป็นพิธีกรบนเวทีม็อบประชาธิปัตย์แล้วก็มีการแสดงความสะใจที่มีการใช้ความรุนแรงระหว่างที่มีการพักโฆษณาเรามีคำยืนยันจากภาพและเสียงจากคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้ไปชมกันค่ะ
เราเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนพวกเราหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกค่ะไม่เอานะคะความรุนแรงไม่เอาค่ะ พักชมสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกับชิดลมนิวใหม่นะคะ เฮ้ย โคตรสะใจเลยว่ะยิงไม่กระเจิงเลย เฮ้นี่ ใส่ใส่ถุงปุ๋ยตึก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  เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่ะเดี๋ยวตัดเข้ารายการสดนะครับห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันนึกว่ามันมีอาวุธฝ่ายเดียวไงวะ เจอเจอเจอ happy อะมามาแบบว่ามาแบบว่ามีทุกอย่างเลยอาก้าสิบหกหุยกองกำลังไม่ทราบฝ่าย
เออ
มึงไม่ทราบก็คงไม่ทราบไปเถอะกูทราบ
ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องตัดเข้ารายการสดแล้วครับ
เอาละให้สวดเดี๋ยวนะขอสวดมนต์ให้ก่อนดีกว่า อิติปิสวนภควา
สวน
เอาตัดแล้วเหรอคะ
เอาตัดเข้ารายการสดนะครับห้า